จริงๆมันเป็นข่าวแบบนานแล้วนะที่อังกฤษเขาจะแจ้งออกจากสหภาพยุโรป คือเหมือนจะแบบไม่อยู่แต่พอให้ทำสัญญาหรือว่าแบบ confirm เนี่ยเขาก็ไม่ชัดเจนออกมา
เราต้องบอกแยกก่อนว่า EU เนี่ยเรื่องราวนี้น่าจะ 3 4 5 ปีไปแล้วนานมากแล้วคือ
ครับ
EU เนี่ยมันมีประเด็นกันว่าแต่ละประเทศรวมกันบังเอิญมีบางประเทศพูดได้อยู่แล้วกรีซอย่างเงี้ย
ครับ
สเปนอย่างเงี้ยที่มีประเด็นปัญหาวิกฤตภายในประเทศ พอเรารวมกันสัก 40-50 ประเทศรวมกันปัญหาตอนแรกเนี่ยเขารวมลงขันกันและใช้สกุลเงินร่วมกันก่อนสกุลยูโรเขาเคยหวังว่าตอนแรกที่ลงนามครั้งแรกเลยหวังว่าจะมีคลังเดียวกันหวังว่าจะใช้
อืม
กฎเงินร่วมกันแต่ความเหลื่อมล้ำของแต่ละประเทศมันไม่เท่ากันนักการเมืองแต่ละประเทศไม่เหมือนกันมันเลยทำให้บางประเทศอ่ะติดลบอย่างกรีซเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ผิดเลยนะประเทศกรีซเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการเงินและค่าเงินของกรีซอ่ะเหมือนกับ พอรวมกันใช่ไหมครับเพื่อไปใช้อีกหนึ่งสกุลเงินปัญหาเกิดค่าเงินมันไม่เท่ากันอ่ะ
ครับ
เหมือนกับเงิน
ในเรื่องของค่าครองชีพการใช้
ใช่
ไม่เหมือนกัน
กลายเป็นประเทศเขาจนลนมาทันที เงินเขาแบบด้อยค่าลงมาทันทีและก็ทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจสุดท้ายเขาพยายามจะแก้กันแล้วอ่ะแก้ไปแล้วกรีซก็โดนหนักไป
อืม
อังกฤษเขาหาทางออกของตัวเองเลยคือออกตรงปอนด์เขาไม่เอาเงินตัวเองไปแลกกับ EU เขาถือว่าปอนด์เขาอะใหญ่กว่าเขาก็เลยมี GBP แต่มีอังกฤษประเทศเดียวในยุโรปที่ฉันจะใช้ ปอนด์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนมีค่าเงินของเขาผันผวนตามค่าเงินแต่รอบเนี้ย
อืม
ไม่ได้เกี่ยวค่าเงินแล้วนะมันเกี่ยวกับการที่เหมือนตัวเขาอะ จะไม่ยุ่งกับยูโรรอบนี้เป็นกฎข้อบังคับอื่นๆในสัญญาเขาจะถือว่าเขาไม่ได้อยู่ในยุโรปอ่ะ มันไม่ใช่ค่าเงินแต่มันส่งผลต่อค่าเงิน <laughs> อย่างเช่นการใช้วีซ่าร่วมเงี้ย
ก็ที่มันมีผลกระทบมาต่อจากนั้นก็พวกนำเข้าส่งออก
แน่นอนครับ
แต่ประเด็นตอนเนี้ยคือมันน่าจะเป็นข่าวที่ว่า มันจะลงเอยกันยังไงมากกว่าว่าจุดที่มันมาอยู่ตรงกลางอะครับในเรื่องของสัญญาหรือว่าผลประโยชน์
ใช่ ครับ
ที่หลังจากนี้ที่ไม่มีกันเนี่ยมันจะยังไง
น่า คุณลองแล้วคุณเปิดกราฟตัวนี้ทำไมไม่ได้เกี่ยวกับที่เราคุยกันเลยก็คือข้อสรุปที่ชัดเจนอะมากพออะ
ครับ
กราฟอะ มันจะไปตามระบบคือถ้าเกิดมันยังไม่ถึงข้อสรุป
ครับ
ที่เห็นชัดเจนและทุกคนเข้าใจตรงกัน dark cloud คือขมุกขมัว
อืม
กราฟมันจะ วิ่งสุดลงสุดใน ตรงนั้น
มีความแรงของมันอยู่
ใช่แต่เมื่อชัดเจน
แต่เมื่อ
มันจะกลับไปอยู่สู่ ที่เดิม
ครับ
ตามกลไกของ time frame ใหญ่ Time frame ใหญ่ที่เขาว่ามา
ครับ
ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณเคยเทรดตอนช่วงเลือกตั้งอะ เลือกตั้งสหรัฐอเมริกาคุณจะเห็นชัดเลยผมเจอภาพนี้มาผมอยากอธิบายให้เพื่อนๆทุกคนท่านได้เห็นพวกสกุลเงินทั้งหมดอะ
อ่า
คือมันเต็มอะเงินมันล้นโลกอะ
ครับ
เงินมันเยอะอะเงินมันล้นอะเพราะฉะนั้นมันต้องไหลลงสู่ที่ อีกที่หนึ่งไม่ได้บอกว่าที่ต่ำนะ
ครับ
พอมันทุกอย่างมันเยอะมากๆอะเขื่อนมันก็แตก แต่ปัญหาใหญ่ๆหลวงเนี่ยถ้าเขื่อนมันแตกขึ้นมาปึ้ง เงินมันด้อยค่าหรืออะไรเงี้ยสนุกครับ สนุก
อ่ะ
โอเคครับ
ครับโอเควันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ